สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแจกสูตรเครปญี่ปุ่นกันค่ะ เริ่มจากตอกไข่เบอร์ 0 2 ฟองลงไป แล้วตามด้วยน้ำตาลทราย 260 กรัม จากนั้นก็ตีให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็ใส่แป้งมันแมว 375 กรัม แป้งข้าวเจ้าใบหยก 140 กรัม และแป้งอเนกประสงค์ 330 กรัม สูตรนี้จะได้ 20-23 แผ่น ขึ้นอยู่กับกระบวยใหญ่หรือเล็กที่เราตากขายได้เงินประมาณ 400-500 บาทเลยเด้อ ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดา จากนั้นใส่เกลือเศษ1/4ช้อนชา และเบกกิ้งโซดาเศษ1/4ช้อนชาเช่นกัน ตามด้วยเทของเหลวนมสด 250 กรัม ผสมกับน้ำเปล่า 500 กรัม เทลงไป แต่อย่าเพิ่งเทลงหมด ให้ทยอยแบ่งใส่จะทำให้แป้งตีง่ายขึ้น ทยอยแบ่งใส่ตามคลิปเลย ตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราเข้ากันดี ตีให้แป้งเนียนที่สุด และหลงเหลือเศษแป้งให้น้อยที่สุด แป้งเครปจะได้เนื้อเนียนๆ เติมกลิ่นวานิลาลงไปเลย 2 ฝา ตามด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ ความเข้มก็แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็ตีให้เขาเข้ากัน จากนั้นก็นำแป้งเครปไปกรองอีกรอบ แป้งจะได้เนียนๆ ขั้นตอนสุดท้ายใส่เนยละลายลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งเครปของเรา เสร็จแล้วก็เตรียมตัวออกไปเปิดร้านกัน